เอ้ย yo what's up ก่อนอื่นเลยก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel BBQ Gamer นะครับ อยู่กับผมกันอีกครั้งและเราก็อยู่กันในเกม Pokemon Unite นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาอธิบาย move ของ pokemon ที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนั่นก็คือ Decidueye หรือว่า Juniper นะครับ เป็น pokemon สาย Attacker แล้วก็มีการโจมตีระยะไกลนะครับ ตัวเขาก็น่าจะเป็นนกฮูกเลยนะ ใส่ชุดขนาดนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อ Decidueye มาเล่นเลยนะครับ แต่ว่าก็ได้ดูจากยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆที่เล่นแล้วนะครับ ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะเก่งอยู่พอสมควรนะฮะ มีการโจมตีที่รุนแรงมากด้วยนะครับ งั้นเรามาทำความรู้จักกับ Decidueye กันเลยนะครับ ว่ามันจะมีความสามารถอะไรบ้าง แล้วก็ move ต่างๆเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เรามาเริ่มกันจากที่การโจมตีปกติเลยนะครับ คือเขาจะเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆตาม stack นะฮะ เมื่อเราโจมตีครบ สี่ ครั้งเนี่ย เราก็จะยิงขนนกออกไป สาม ครั้งต่อ หนึ่งช็อตนะครับ แต่ละ damage เนี่ยมันจะน้อยกว่าตอนที่เรายิงแบบขนนกปกติ หนึ่ง ชิ้นนะครับ ส่วนถัดมาก็เป็น ability นะครับ หรือว่า move ติดตัวนั่นเองก็คือ long reach นะครับ อันนี้นะจะสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ระยะไกลจากตัวเราเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อเรากดโจมตีปกติเนี่ยมันก็จะมีระยะบอกใช่ไหมครับ ว่าเราสามารถโจมตีได้ถึงตรงไหนนะครับ มันจะเป็นวงขึ้นมาเดี๋ยวผมจะเอาไป test ให้ดูนะ ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยอยู่ใกล้วงรอบนอกมากที่สุดเนี่ยครับ เราก็จะยิ่งโจมตีแรงขึ้น แต่ถ้าศัตรูเข้ามาอยู่ใกล้ตัวเราเนี่ย damage มันก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับผม ตัวนี้มันพิเศษนะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่านะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการโจมตีปกติก่อนเลยนะครับ มันจะมี stack ขึ้นบนหัวเมื่อเราโจมตีไปแต่ละครั้งนะครับ ความเร็วในการโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราโจมตีครบสี่ครั้งมันก็จะส่งขนนกออกไปโจมตีใส่ศัตรูเนี่ย การโจมตีแต่ละครั้งจะมีขนนกสามลูกด้วยกันนะครับ เข้า stack ที่สี่นะครับ เห็นไหม แต่ว่า damage มันก็จะเบากว่าปกตินะ ครั้งละ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า นะครับ เมื่อเราโจมตีขนนกขนเดียวเนี่ย เรามาดูกัน damage มันจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ก็ถ้า สี่สิบเก้า รวมกัน สาม ครั้งมันก็จะได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าๆนะครับผม ส่วนความสามารถติดตัวที่ผมบอกเอาไว้นะครับ เป็น ability นะ เมื่อเราอยู่ห่างจากศัตรูมากเท่าไหร่นะครับ ความแรงมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะ เรามาเริ่มจากเราอยู่ใกล้ตัวไดโนเสาร์นี้มากที่สุดเลยนะ โจมตีไป หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ ห่างมาประมาณนี้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก เท่าเดิมครับ แล้วถ้ามาสุดขอบวงตรงนี้ล่ะ เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับ นี่ฮะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับ ความแรงมันจะมี สอง ระยะเท่านั้นนะครับ ระยะใกล้ระยะกลางเนี่ยมันจะ หนึ่งร้อยสามสิบหก เท่ากันนะครับ แต่ถ้าเราอยู่สุดขอบโจมตีครับผม มันจะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสาม เลยนะฮะ ต่อมาเรามาเริ่มจาก move ที่หนึ่งกันเลยนะครับ ก็จะเป็น Leaf Fade นะ โจมตีไปยังพื้นที่ที่เลือกสร้างความเสียหายระยะกว้าง หลังจากนั้นจะเพิ่มพลังโจมตีและความเร็วการโจมตีปกติให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะแรงขึ้นหรือเปล่านะ เราโจมตีปกติไปดูครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะ ถ้าเราใช้ move แรกปั๊บ แล้วโจมตีใส่อีกทีหนึ่งครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ประมาณนี้เลยนะ คือความแรงตรงนี้มันก็จะเพิ่มแค่ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับ แป๊บเดียวนะฮะ ต่อมา move ที่สอง Astonish นะครับ ที่เป็นรูปเครื่องหมายสีเหลืองๆอันนี้นะ เมื่อเราใช้จะสร้างความเสียหายพร้อมกับลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรูลงนะครับ ผมลองมาใช้ใส่เจ้ากุ้งตัวนี้ดูสิ มันจะวิ่งช้าลงหรือเปล่า อ่า หนืดลงนิดนึงนะครับ นี่ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม ถัดมาเรามาดู move หนึ่งหลังอัปเกรดแล้วเลยนะครับ ก็จะเป็น move Razor Leaf นะ เมื่อเราเลเวลเจ็ดเนี่ยมันก็จะสามารถแยกสายของ move ที่หนึ่งได้นะ ตอนนี้ผมเอามาเป็น Razor Leaf ก่อนนะครับ เมื่อใช้งานจะทำให้พลังโจมตีและความเร็วในการโจมตีปกติเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จะยิงขนนกกระจายใส่เป้าหมายหลายตัวด้วยนะครับ ส่วนตัวที่เป็นเป้าหมายหลักของเราเนี่ยมันก็จะโดน damage แรงกว่าตัวอื่นๆนั่นเองนะครับ เมื่อเราอัปเกรด move นี้อีกครั้งจะเพิ่มพลังโจมตีตาม เอช พี ของเป้าหมายนะครับ ยิ่งศัตรู เอช พี เยอะเนี่ย damage ก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับผม เดี๋ยวผมมา test กับผึ้งพวกนี้เลยดีกว่านะครับ เมื่อเราใช้ Razor Leaf ไปครับ มันก็จะโจมตีแบบนี้ครับ จะแยกออกไปหลายตัวเลยนะ รู้สึกว่าจะสามตัวได้มั้งเนี่ยนะ damage ก็จะลดไปเรื่อยๆครับ ตัวหลักที่เราโจมตีอยู่เนี่ย damage ก็จะแรงกว่าตัวอื่นๆนะครับ แต่ก็ยิ่งศัตรูมีเลือดที่เยอะเนี่ย ก็จะยิ่งโดน damage แรงขึ้นมากเท่านั้นด้วยนะครับผม ทีนี้เรามาดู move ที่หนึ่งอีกสายหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Spirit Shackle นะ อันนี้ก็มันจะแตกสายตอนเราเลเวลเจ็ดเช่นเดียวกันนะครับ move อันนี้เมื่อเราใช้งานนะ มันจะชาร์จแล้วก็ยิงลูกศรไปยังทิศทางที่กำหนดนะครับ ยิ่งชาร์จนานเท่าไหร่ความแรงแล้วก็ระยะยิงเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ระหว่างที่เราชาร์จตัวเราก็จะเดินช้าลงนะ เมื่อชาร์จถึงขีดตรงกลางขึ้นไปเนี่ย จะทำให้ศัตรูวิ่งช้าลงแล้วก็สร้าง damage เพิ่มขึ้นอีกเมื่อศัตรูขยับตัวออกนอกวงนะครับ ถ้าเราอัปเกรด move นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะสร้างความเสียหายเพิ่มเมื่อศัตรูเลือดน้อยๆนั่นเองนะ อ่ะ ก็จะชาร์จประมาณนี้นะครับ จะมีขีดตรงกลางอยู่นิดนึงนะครับ ถ้าเรายิงปกติก็จะประมาณนี้นะครับ ชาร์จนานระยะยิงยิ่งเพิ่มนะครับ damage ก็จะยิ่งแรงนะ เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีวงแล้วก็ลูกศรปักอยู่ที่ศัตรูนะ ถ้าหากว่าศัตรูเดินออกจากวงนี้เนี่ย มันก็จะทำ damage เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ลดความเร็วของศัตรูด้วยในระยะเวลาหนึ่งนะครับผม เรามาดูกันถ้าเราชาร์จนิดเดียวครับ damage อยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ แต่ถ้าเราชาร์จนานขึ้นนะครับ อ่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ถ้าเราชาร์จแบบเกือบเต็มเลยล่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด เท่าเดิมนะครับ งั้นก็แสดงว่ามันจะมีสองระดับนั่นเองนะครับ move อันนี้นะครับ สามารถเอาไว้เก็บตกได้เลยนะ เอาไว้เก็บ Zapdos หรือว่า buff ต่างๆก็ได้ หรือว่าเมื่อศัตรูหนีเนี่ยสามารถเล็งแล้วก็ยิงได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราใช้กับพวกบอลป่าพวกนี้นะฮะ มันก็จะไม่มีสถานะเพิ่มขึ้นนะครับ ต้องใช้กับ pokemon ฝั่งศัตรูเท่านั้นนะครับ ต่อมาเรามาดู move ที่สองสายแรกกันเลยนะครับ มันก็จะอัพได้ตอนเราเลเวลแปดนะ อันนี้ก็จะมีชื่อว่า Leaf Storm นะครับ เราจะปล่อยพายุใบไม้สร้าง damage และลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรูลง หากศัตรูอยู่ในระยะใกล้จะทำให้ศัตรูติด stun นะครับ หลังจากเราได้อัปเกรด move นี้อีกครั้งเนี่ย มันจะเพิ่มระยะเวลาของการลดความเร็วของศัตรูลงนั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับมันจะปล่อยพายุออกไปนะ ก็สร้าง damage แล้วก็ slow ศัตรูนะครับ ถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ในขีดระยะใกล้กับตัวเราเนี่ย มันก็จะกระแทกศัตรูออกไปทำให้ศัตรูติด stun นะครับ แบบนี้โอเคครับผม แต่ว่า damage ระยะใกล้เนี่ยมันจะเบากว่าไกลนะ ระยะไกลมันจะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ส่วนระยะใกล้จะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด นะ move อันนี้เนี่ยต้องใช้ให้ดีด้วยนะครับ มันมีโอกาสที่จะไม่โดนศัตรูด้วยนะครับ คือระยะมันค่อนข้างที่จะแคบนั่นเอง เราต้องกะให้ดีๆนะครับผม นี่ฮะ ห่างออกมานิดเดียวก็ไม่โดนแล้วนะ ก็เหมือนเหมือนกับ move Spirit Shackle เลยครับ ห่างออกมานิดเดียวก็ไม่โดนศัตรูแล้วครับ ถัดมาก็จะเป็น move ที่สองอีกสายหนึ่งจะอัปเกรดได้เหมือนกับ move อันที่สองสายแรกเลยเมื่อเราเลเวลแปดนะครับ move ตัวนี้ก็จะมีชื่อว่า Shadow Sneak นะ move อันนี้เมื่อเราใช้งานมันก็จะสร้างเงาใส่ศัตรูนะครับทำ damage ลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรูและพลังป้องกันของศัตรูลง และเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ของเราด้วยนะครับ เมื่อมีการอัปเกรดอีกครั้งเนี่ยมันก็จะลดพลังการป้องกันของศัตรูเพิ่มเติมนะครับ move อันนี้มันมีระยะไกลนะมันไม่ได้กำหนดนะว่าเท่าไหร่นะครับ คือตอนนี้ผมอยู่ห่างจากศัตรูประมาณครึ่งจอเลยนะครับ มันก็จะยังใช้โดนด้วยนะ โอเค แต่ว่าเราไม่สามารถเลือกเป้าหมายได้นะครับ คือเราอาจจะเลือกได้อีกครั้งตอนที่มันมีไอคอนเป้าหมายตอนเราตั้งค่าให้มันขึ้นมานะครับ ว่าเราจะโจมตีตัวไหนนะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ move นี้เนี่ยมันก็น่าจะไปตาม pokemon ที่เราล็อกเอาไว้นะครับ นี่ครับ เมื่อเราใช้งานมันก็จะสร้างเงาโจมตีใส่นะ ตัวเราก็จะบินเร็วขึ้นแป๊บนึงนะครับ จะเห็นว่าเรากางปีกอยู่นะ หลังจากนั้นก็จะบินช้าลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาวิ่งเหมือนเดิมนะ move อันนี้ก็สามารถใช้งานในตอนหลบหนีหรือว่าใช้ตอนที่ศัตรูกำลังหลบหนีก็ได้นะครับ ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นศัตรูเดินช้าลงนะครับ ถัดมา Unite Move นะครับ จะอัพได้ตอนเราเลเวลเก้านะ Unite Move ก็จะมีชื่อว่า Knock Knock เมื่อเราใช้งานเนี่ยเราจะยิงขนนกไปยังทิศทางที่กำหนดหลายลูก แต่ช่วงแรกที่เรายิงหลายลูกเนี่ยมันก็จะโดนเฉพาะ pokemon ที่อยู่ตัวแรกนะครับ ส่วนลูกสุดท้ายเนี่ยจะเป็นขนนกลูกใหญ่นะครับ จะยิงโดน pokemon ทุกตัวเลยที่อยู่ในระยะทางของ move อันนี้นะฮะ และเมื่อศัตรูที่มีเลือดเหลือน้อยๆนะครับ มันก็จะโดน move นี้แรงยิ่งขึ้นนะครับ ระหว่างใช้งานเนี่ยเราก็จะได้รับเกราะนะ แต่ว่าตัวเราไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้เลยครับ เมื่อเรากดค้างมันก็จะเล็งทิศทางที่กำหนดนะครับ การจะบังคับทิศทางอันนี้นะครับ เราต้องใช้ลูกศรด้านซ้ายมือนี้นะครับ เป็นตัวบังคับหลังจากเราใช้งานนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ระยะทางมันค่อนข้างที่จะไกลนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหลบอยู่ในพุ่มหญ้าแบบนี้นะ ศัตรูน่าจะมีโอกาสหาได้ยากกว่านะครับ คือถ้าเกิดเราใช้งานนะครับ ก็ต้องกะระยะให้แบบเราอยู่ห่างศัตรูให้เยอะที่สุดนะครับ จะเป็นระยะปลอดภัยของเรานั่นเองนะ ยิงไหมครับนี่จะควบคุมกับลูกศรด้านซ้ายนะฮะ แล้วก็ลูกสุดท้ายครับจะเป็นขนนกลูกใหญ่นะครับ ยิงตรงไปเลยจะทะลุเป้าหมายทุกตัวที่อยู่ในระยะนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นตัวเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นแป๊บหนึ่งนะฮะ เหมือนกับมูฟของ pokemon ตัวอื่นนั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อเราใช้น็อกน็อกไปเนี่ยเกราะมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะทำให้เราตายยากยิ่งขึ้นนั่นเองเมื่อเราโดนโจมตีนะครับ มูฟอันนี้เราสามารถยกเลิกได้นะครับ คือเราใช้ไปปั๊บเนี่ยให้เรากดที่มูฟอันนี้อีกทีนึงครับ จะเป็นการยกเลิกนะครับ จังหวะที่ไม่ดีเท่าไหร่หรือว่าโดนโจมตีสวนมาแบบแรงๆนะครับ เราก็สามารถยกเลิกแล้วก็หนีได้ทันนะครับผม โอเค และนี่ก็เป็นความสามารถของมูฟต่างๆของ Decidueye หรือว่า Juniper ตัวนี้นะครับผม ทุกคนก็สามารถเอาไปอัปเกรดแล้วก็เลือกตามสายที่เราชอบได้เลยนะครับ แต่ละสายมันก็จะมีความสามารถของมันที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับ โอเค ผมก็จะสรุปไว้คร่าวๆแค่นี้ก่อนละกันสำหรับแต่ละมูฟของ Decidueye นะครับ การที่เราจะเล่น pokemon แต่ละตัวให้เก่งแล้วก็มีความชำนาญเนี่ยเราก็ต้องเล่นบ่อยๆนั่นเองนะครับ ยิ่งเล่นบ่อยเท่าไหร่เราก็จะสามารถจำความสามารถของแต่ละมูฟได้นั่นเองนะครับ และถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ เช่นเคยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราค่อยมาพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ครับ